โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การโดนเกรียน Roblox ครั้งแรกครับ ซึ่งแบบที่ผมโดนเกรียนน่ะก็คือข้างหลังเลย Pet Simulator X นะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่ X ดิ Pet Simulator เก้าสิบเก้า X มัน เออ ซึ่งสิ่งที่ผมโดนโกงเนี่ยก็คือโดนโกงฮิวไปสี่ตัวนะครับ ก็คือตอนแรกผมจะขายฮิวนะครับ ในราคาของเพชรเพื่อที่ผมจะเอาฮิวเนี่ยไปซื้อของอื่นๆที่มันแบบสำคัญกว่าอะไรอย่างงี้เพราะฮิวมันก็บวกน้อยอ่ะเปอร์เซ็นต์น้อย แล้วผมก็โพสต์ขายในเพจ แล้วก็มีคนคนนี้นะครับ มาทักมาบอกว่าผมเหมาครับ ผมก็ทักไป ตอนแรกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินให้ผม แล้วก็ให้ผมไปซื้อเพชรเอาเอง แต่ผมไม่เอา ผมขี้เกียจซื้อไปมา คือผมอยากได้รอบเดียวเลยอะแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวผมซื้อเพชรมาก็ได้ ซื้อเพชรกับแอดมิน อ่า ตอนนั้นก็คือแอดมินเขาก็หมายถึงว่าแบบคือเดี๋ยวผมจะกางให้ด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วคือตอนแรกผมทักไปหาแอดมินอีกคนนึง แอดมินคนนึงเขาก็บอกว่าไม่ว่าง แล้วอยู่ๆเขาเนี่ยเหมือนจะได้ทีเลยเขาก็เอาแอดมินปลอมของเขามานะครับเขาเอาแอดมินปลอมเขามา แล้วก็ดึงผมเข้ากลุ่ม แล้วตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่าเชื่อแล้วคิดว่าจะเป็นแอดมินจริงก็คือเขาส่งเหมือนแบบซองอั่งเปาของแบบเวลาที่เขาไปซื้อของนะครับ คือเขาซื้อเพชรอ่ะเออส่งซองอั่งเปามาพอเขาส่งซองอั่งเปามาให้ผมเสร็จปุ๊บเขาก็ดึงผมเข้ากลุ่มเป็นเหมือนกลุ่มกลางครับ กลุ่มแอดมินกลาง อ่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือผมก็คุยอะไรกับเขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกให้ส่งเพชรให้ผม ใช่ เขาบอกให้ผมส่งของให้เขาก่อน ในเวลาแบบเข้าไปเทรดกันอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่ามันมีแอดมินอยู่ในกลุ่มว่าคิดว่าไม่เป็นไร ผมก็ส่งให้เขาไปปุ๊บพอผมส่งเสร็จปุ๊บเขาออกลบชื่อผมทิ้ง แล้วก็บล็อกผมบนเฟซ อ่า ส่วน ส่วนชื่อคนที่โกงผมในเฟซค่ะใน Roblox ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ก็คือชื่อนี้เลย ซึ่งชื่อใน Roblox คือถ้าใครจะเปลี่ยนก็ต้องมีงบหน่อยนึงก็ประมาณแบบสามสี่ร้อยเขาอาจจะแบบไม่เปลี่ยนขี้เกียจเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ชื่อนี้นะครับ ใครจะซื้อก็ระวังไว้ด้วย แล้วตอนนั้นเนี่ยไอแอดมินตัวปลอมเขาก็บอกว่ารีบไหมผมขอไปข้างนอกแป๊บนึง ขอไปธุระแป๊บนึง เดี๋ยวส่งให้สักแป๊บนึงเอาคือเหมือนเขาให้ผมรอแป๊บนึงนะครับ แล้วตอนนั้นผมก็รอไปสักพักแล้วแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเขาก็ยังไม่ส่งของให้ผมสักที แล้วผมก็เลยทักไปถามแอดมินอีกคนหนึ่งที่เขาไม่รับกลางให้ผมตั้งแต่ตอนแรก เขาก็บอกว่าน่าจะโดนแอดมินปลอม ซึ่งเขาก็แปะข้อความตอนคุยกับแอดมินจริงมาให้ผมดูได้ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วพอผมเข้าไปในกลุ่มที่เป็นกลางแอดมินตัวปลอมเขาก็บล็อกผมออกจากกลุ่มเรียบร้อย หายไปเลย แต่ยังโชคดีที่ผมยังแบบแคปชื่อ Roblox แคปชื่อเฟซเขาทัน อ่า ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์นะครับ ที่ผมโดนเกรียน Roblox โดนบิด Roblox นะครับ คราวหลังผมก็จะเช็คให้รอบคอบกว่านี้นะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ